สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสุภาพชนทุกท่านเข้าสู่ช่องยกระดับจิตใจ อัปเกรดจิตวิญญาณนั่นเองขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดติดตามท่านที่ติดตามเก่าก็คงพอจะทราบแล้วว่าช่องนี้พูดเรื่องราวอะไรคลิปเก่าๆไม่ว่าจะเป็นคลิปยาวคลิปช็อตส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวความคิดการฝึกจิตใจแบบต่อเนื่องถ้าเรามาฟังท่อนเดียวท่อนใดท่อนหนึ่งเนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าใจได้โดยเฉพาะท่านที่เพิ่งเลื่อนมาพบนะครับถ้าดูเพียงคลิปเดียวหรือแค่ช่วงเดียวเนี่ย ก็ต้องทำความเข้าใจและย้อนไปดูคลิปเก่าๆด้วยบางทีท่านมาดูคลิปช็อตสั้นๆแล้วท่านก็รีบทะเลอทะล่าคอมเมนต์เข้ามาตำหนิต่อว่าโดยที่ตัวเองนั้นก็ไม่ได้ว่ามีความรู้ในการฝึกในการปฏิบัติอะไรมาเลยนะครับก็ขอให้ใจเย็นๆค่อยๆย้อนไปดูคลิปเก่าๆก่อนถ้าท่านมีความรู้ ท่านมีความรู้ในด้านตำราท่านก็ต้องเปิดช่องแล้วก็ทำคลิปออกมาว่าสิ่งที่ถูกต้องของท่าน ท่านมีความรู้มีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญอะไร ท่านก็ทำคลิปออกมาเลยนะครับออกมาสู่สาธารณะนะครับไม่ใช่พอมาเจอช่วงคลิปสั้นๆนะครับก็เอาความคิดของตนเองมาตัดสินในช่วงคลิปสั้นๆที่ตัวเราไม่ได้ดูมาตั้งแต่ต้นว่าเขาพูดความรู้เชื่อมโยงอะไรมานะครับต้องใจเย็นๆถ้าผมเจอแบบนี้ผมก็ต้องเคลียร์ออกนะครับ ผมเคลียร์อยู่แล้วผมไม่เอาไว้อีกอย่างหนึ่งผมมาพูดเรื่องการฝึกใจก็จริง ไม่ใช่ว่าผมเป็นพระอรหันต์นะครับ อารมณ์ของนักปฏิบัติกรรมฐานเนี่ยตราบใดที่ยังไม่ถึงอรหันต์เนี่ย มีรักโลภโกรธหลงเหมือนกันครบเพียงแต่ว่าอะไรจะเบาบางและอะไรที่จะก่อผลเสียหาย ต่อช่องหรือทำให้เกรดของช่องมันตกลงไปเนี่ยเรามีความจำเป็นจะต้องเคลียร์เพราะว่าการทำงานของเราต้องมีมาตรฐานนะครับไม่ใช่ให้พวกสุ่มสี่สุ่มห้าทะเลอทะล่าเข้ามา เลอะเทอะไปหมดอันนี้ผมก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับต้องขอชี้แจงเพราะฉะนั้นหากท่านเพิ่งเข้ามาพบถ้าท่านไม่ชอบก็ไม่จำเป็นจะต้องรีบคอมเมนต์เข้ามาไม่ต้องดูให้เลื่อนผ่านไปเลยนะครับขอชี้แจงให้ทราบด้วยและอีกอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าท่านไม่ใช่คนไทย แล้วก็ไม่รักแผ่นดินไทยท่านก็ไม่ต้องคอมเมนต์เข้ามานะครับไม่ต้องมาด่าบรรพบุรุษสถาบัน ขอให้ทราบตามนี้ด้วยวันนี้ผมก็เคลียร์ออกไปสองรายนะครับต้องชี้แจงพี่น้อง เอฟ ซี ที่รักแผ่นดินไทยทุกท่านและที่รักพระพุทธศาสนาทุกท่าน ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันมาตั้งแต่คลิปแรกๆจนถึงคลิปปัจจุบันล่าสุดเพราะทุกความรู้เนี่ยที่ผมนำมาพูดมันเป็นความรู้ในการปฏิบัติในแนวที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้แนะนำไว้แล้วก็เราปฏิบัติด้วยความเข้าใจการที่จะปฏิบัติมันจะต้องมีการปฏิบัติ อย่างสัมพันธ์กันและมีความเชื่อมโยงกันจึงจะมีความเข้าใจถ้ามาฟังเพียงท่อนเดียวจะไม่ทราบอะไรเลยและอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของ ศรัทธาความเชื่อเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมากนะครับถึงแม้บางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดตามที่เราเข้าใจเราก็อย่าไปแย้งกับสังคมเขาอย่างเช่นอย่างผมจะพูดคลิปอะไรต่างๆเนี่ยมีอยู่มากมายหลายเรื่องที่มันไม่มันไม่เป็นไปตามความเป็นจริงสภาวะความจริงผมก็จะไม่นำมาพูดเพราะว่ามันจะก่อให้เกิด ความขัดแย้งในสังคมผมก็ต้องหลีกเลี่ยงเหมือนกันแต่สิ่งที่ผมพูดมานั้นก็จะต้องเป็นประโยชน์ต่อสภาวะจิตแล้วก็มีความ เชื่อมโยงมีความสัมพันธ์แล้วก็อยู่กับสังคมไปได้ด้วยดีนี่คือการใช้ปัญญาพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะครับ ก็ขอชี้แจงในเบื้องต้นวันนี้เพียงเท่านี้ก่อน คลิปนี้ก็มาพูดคุยเชื่อมโยงจากคลิปที่แล้วก็คือเรื่องของการขออโหสิกรรมการขออโหสิกรรมนั้นมันเป็นอุบายส่วนหนึ่งที่จะทำให้สภาวะจิตของเรามีความโปร่งใสมีความเบาสบายขึ้นแล้วในเชิงลึกจริงๆของด้านจิตวิญญาณแล้วถ้าหากเจ้ากรรมนายเวรของเราที่มีดวงจิตวิญญาณอยู่เนี่ยเขาผูกโกรธมา พลังงานของจิตเนี่ยมันเชื่อมโยงนะครับไม่ว่าจะเป็นคำสาปแช่งการผูกโกรธต่างๆถ้าไม่มีการอภัยให้กันการขออโหสิกรรมก็คือการขออภัยนั่นเองนะครับทีนี้เราไม่สามารถที่จะไปขออภัยได้ใครบ้างเราทำอะไรกับใครไว้บ้างขนาดชาตินี้เราทำอะไรไว้กับใครบางทีเราก็ยังไม่ทราบเลยนะเราก็หลังสวดมนต์ภาวนาตามที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำได้แนะนำไว้ ก็ให้เราปฏิบัตินะครับด้วยการขออโหสิกรรม โดยที่ขออโหสิกรรมตรงต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าในกรณีที่เราละเมิดต่อ พระอริยเจ้า แต่ถ้าเราละเมิดต่อปุถุชนธรรมดาเราก็ไม่สามารถจะไปหาตัวต่อตัวได้หมดครบทั่วเราก็ขออโหสิกรรมผ่านองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วผลต่างๆมันก็จะคลี่คลาย สิ่งสำคัญที่เราจะได้รับเลยก็คือ จิตใจของเราจะมีความเบาสบายโปร่งใสการจะปฏิบัติกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรมจะมีความสบายใจ การปฏิบัติธรรมกรรมฐานก็จะมีความก้าวหน้า ทำสมาธิก็จะก้าวหน้านะใจก็จะสงบไม่ฟุ้งซ่านนั่นเองทำงานทางโลกก็มีสติมีสมาธิในการที่จะคิดบริหารจัดการกิจการงานต่างๆไปได้ด้วยดีครับก็ ขอบคุณทุกท่านแหละครับที่เข้ามารับชมรับฟังผมหวังว่าแต่ละคลิปเนี่ยคงจะก่อประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยในเรื่องของจิตวิญญาณมันเป็นเรื่องที่มีความละเอียดลึกซึ้งและก็ซับซ้อนส่วนที่ผมนำมาแสดงนำมาพูดนั้นเป็นความรู้ที่อ้างอิงได้จากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าถึงแม้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะไม่ได้สอนให้ปฏิบัติแบบนี้โดยตรงแต่มันอยู่ใน ฐานหลักเรื่องราวของจิตวิญญาณถ้าเราเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณโดยละเอียดทั้งหมดเราก็จะสามารถ มาทำงานให้มันสัมพันธ์กัน แล้วก็ เชื่อมโยงไปถึงความเชื่อต่างๆโดยที่ไม่ต้องงมงายการที่เรานำตำรามาพูดอย่างเดียวใครก็พูดได้ผมก็พูดได้นะครับถ้าติดตามกันมาโดยตลอดจะมีความเข้าใจว่า ช่องนี้ตัวผมลูกศิษย์หลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับจะมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นยกเว้นคนละเผ่าพันธุ์กันก็ให้ออกไปไม่ต้องเข้ามารับชมมันจะเสียสภาวะจิตของตัว ท่านเองแล้วก็มันจะเสียสภาวะจิตของผู้ที่เข้ามารับชมมาเจอคอมเมนต์ด้วยถ้าผมเจอคอมเมนต์ลักษณะนี้ผมก็ต้องแจ้งให้ทราบว่าผมต้องเคลียร์ทันทีและผมจะไม่เอาไว้และไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องหล่อเลี้ยงเอาไว้ครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับท่านมีความสงสัยในการปฏิบัติจิตอะไรอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกๆท่านสวัสดีครับ